สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูเมี่ยงหมูสามชั้นน้ำจิ้มปลาร้าค่ะ หมูชิ้นใหญ่และน้ำจิ้มปลาร้าแซ่บๆนัวๆเจ love มาก ขั้นตอนและวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปจดสูตรกันได้เลยนะ เริ่มที่นำรากผักชีใส่ครกแล้วโขลกให้ละเอียดค่ะ ใส่พริกแดงตามด้วยพริกเขียว กระเทียมแล้วก็โขลกส่วนผสมให้แหลกค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บบีบน้ำมะนาว แล้วคนให้น้ำตาลละลาย ใส่น้ำปลา น้ำกระเทียมดอง น้ำปลาร้า แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ สีสันแซ่บยั่วมากค่ะ ต่อไปตั้งหม้อเติมน้ำเปล่า ใส่ซุปก้อน รากผักชี กระเทียม พริกไทยดำ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่หมูสามชั้นลงไปต้มในหม้อที่เราปรุงไว้แล้วนะคะ คนให้หมูเนี่ยสุกทั่วกันเลย แล้วก็ต้มทิ้งไว้ประมาณ 30-40 นาทีค่ะ ต้มให้น้ำซุปเข้าเนื้อหมูแล้วก็ให้เนื้อหมูเนี่ยนุ่มเลยนะคะ เมื่อหมูสุกแล้วนำหมูมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ เป็นสามชั้นที่น่ากินเวอร์ จากนั้นก็นำมาจัดใส่จาน จัดผักและเส้นหมี่ขาวลงไป เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมี่ยงหมูสามชั้นน้ำจิ้มปลาร้า เจ๊เห็นแล้วคือยั่วน้ำลายมาก กินคู่กับผักสดๆ แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มปลาร้าแซ่บยั่วหนัวเวอร์ อย่ารอช้าค่ะ กดแชร์แล้วไปเริ่มทำกันเลยนะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ